สวัสดีค่ะ วันนี้นาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อนี้นะคะ เอ เซรา Fiber Plus ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกร่างกายนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ แอลกลูตาไทโอน แล้วก็คอลลาเจน ช่วยในเรื่องของผิวขาวใส แล้วก็ผิวพรรณนุ่มเต่งตึงด้วยนะคะ ข้างในก็จะประกอบด้วยซองแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ ซองด้วยกัน คือต้องเกริ่นก่อนเรื่องของดีท็อกนะคะ คือคนเราทุกคนแบบร่างกายก็ต้องการดีท็อกแบบนี้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นแบบคนที่รับประทานอาหารเสริมมากๆนะคะ ก็ต้องแบบดีท็อกเพื่อให้แบบ สิ่งที่สะสมอยู่ในร่างกายออกไป หรือพวกที่แบบว่าเออทานอาหารเสริมเท่าไหร่ก็ไม่ขาวไม่ใสเลย น้ำหนักไม่ลดอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็พวกที่แบบกินเหล้าสูบบุหรี่อย่างเงี้ยแบบพวกที่แบบว่าเออมีสิวเยอะๆอะไรแบบเนี้ยก็ต้องการดีท็อกนะคะ เพื่อให้ของเสียออกจากร่างกาย ก็คือตัวนี้นะคะ เอเซรา Fiber Plus ก็จะช่วยได้เลยนะคะ วิธีการรับประทานเลยก็คือนี่ค่ะ ชงมาให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผสมกับน้ำเย็น แล้วก็คือเทฉีกซองลงไปเลยใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องเขย่าไม่ต้องอะไรเลย มันจะแบบละลายน้ำให้เราเลยอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อน วิธีการรับประทานคือต้องรับประทานก่อนนอนนะคะ คือสมมุติเราจะนอนตอนตีสองอย่างเงี้ย แล้วก็รับประทานตอนเที่ยงคืนกว่าๆ หรือแบบเออก่อนเที่ยงคืนประมาณเนี้ยนะคะ ก่อนก่อนนอนสองชั่วโมง แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ถ่าย ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ด้านล่าง